จังหวัดจันทบุรีประกอบพิธีเนื่องในวันสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ที่ห้องจันทบูรณ์ชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำข้าราชการตุลาการศาลอัยการทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัด แม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ประชาชน กลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนักศึกษา ร่วมงานรัฐพิธีวันสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ถวายราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ที่ได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ปกครองปวงชนชาวไทยให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ทั่วราชอาณาจักร ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ของพระบรมราชจักรีวงศ์ได้ทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาทสืบต่อกันมาโดยลำดับ ส่วนที่อาคารอเนกประสงค์วิทยาการโรงเรียนชลกัญญานุกูลอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกพระจักรีบรมราชวงศ์ 6 เมษายนของทุกปี โดยในพิธีประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย รับศีล ถวายผ่านพุ่มดอกไม้เครื่องราชสักการะ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ กล่าวถวายอาศิรวาทราชสดุดี โดยพระชนยานมุนี ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอเมืองชลบุรี เจ้าอาวาสวัดอุทกเขปสีมาราม หรือวัดน้ำ ประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์เจริญชัยมงคล และชมสารคดีการสถาปนากรุงเทพมหานคร ความยิ่งใหญ่ของสยามประเทศ